สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถสีขาวนะคะสำหรับใครที่มองหารถสีขาวนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ คันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์ของเรานะคะ ก็คือ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบห้า นะคะได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ จะบอกว่าคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนห้านะ ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีขาวสีบางเดิมทั้งคันสวยๆเลย มาพร้อมล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลลอยจากโรงงานเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองข้างนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คาดด้วยโครเมียมเก๋ๆกันไปเลย นะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นโฉม Minor Change นะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี สิบสี่ นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุด หก จี เดี๋ยวเราดูด้านในด้านด้านในตัวรถกันดีกว่านะคะ เรามาดูด้านในตัวรถคันนี้กันนะคะ คันนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะ รองรับนะคะ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แผ่น ซี ดี U อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูที่เรือนไมล์กันชัดๆนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ หรือสีเบจนะคะ ด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจ เรียบหรูดูแพงไปเลย พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเองได้เลย กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นแผงเซ็นทรัลล็อกนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนั่งสบายนะคะ สภาพเบาะไม่ขาดไม่เยินสภาพเดิมๆนะคะ ได้รถเดิมๆสวยๆ ใช้ในครอบครัวใช้ทำงานใช้ไปเที่ยวนะคะ คุ้มเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันด้วยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ คันนี้น่าจะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึง สามสี่ ใบกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ สำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งนะคะ คุ้ม แล้วก็ดูเลยค่ะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ของเราอุปกรณ์นะคะ มีให้ครบเลยยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรง นะคะ มีให้ครบนะคะ สภาพเดิมๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็ได้รถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันรอยสีมาร์กต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ คานหน้าตัวนี้ยังเป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ครบๆกันไปเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ทำความเย็นยังอยู่ครบนะคะ รถยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ฉนวนกันร้อนไม่ขาดไม่เยิน ได้รถสวยๆใหม่ๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดของในส่วนของราคาแล้วก็ค่างวดรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าอันติสนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สิบห้า นะคะ ราคาขายคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับใครที่มองหารถนะคะ ผ่อนเบาๆ คันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทะเบียนสลิปเงินเดือน statement นะคะ ถ้าเป็นอาชีพค้าขายก็ เอกสารไม่ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์กันมาสอบถามข้อมูลขอ location กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ หรือจะเป็นแม่บ้านรปภก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณมีเอกสารเอกสารที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้แล้วนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้บีต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมกด sub กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะลงเป็นรถอะไรกันอีก เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ